แท็บเล็ต PC-Like ที่ราคาดีที่สุดอยู่ที่นี่แล้วกับ HUAWEI MatePad 11.5 New Standard Edition ราคานี้เขาให้ PC Level WPS มาด้วย เพราะฉะนั้นจะทำงาน Word Excel PowerPoint ก็จบในเครื่องนี้เลย ยังแถมปากกามาให้ใช้กับ Huawei Note แถมคีย์บอร์ดมา ต่อเมาส์ก็ยังได้อีก และแน่นอนลงแอปพลิเคชันต่างๆที่คุณชื่นชอบผ่าน Huawei App Gallery ทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงวันนี้พาทุกคนมารู้จักตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลย งั้นเรามาเริ่มกันนะที่เรื่องของ PC Level หรือ PC-Like กันดีกว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะคะ เวลาที่รีวิว MatePad รุ่นต่างๆ แต่ตัวนี้มันมีความพิเศษก็คือมันมีความ PC-Like ในราคาไม่ถึงหมื่น อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะ เรื่องแรกเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับตัวนี้ค่ะ WPSOffice PC ปกติเนี่ยเราจะเห็น WPS ที่เป็นสีแดงใช่ไหมไอ้สีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้มันแตกต่างยังไงค่ะเดี๋ยวกดเข้าไปให้ดูนะว่าหน้าตามันเป็นยังไง ปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราเนี่ยไปโหลดไฟล์ Word Excel Office ต่างๆ มา เวลาใช้งานบนแท็บเล็ตนะคะ ส่วนใหญ่เรารู้สึกว่าฟังก์ชันมันไม่ได้หน้าตามันไม่ใช่อะไรแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ มันเรียกว่าเป็นการเนี่ย port เอาจากแบบที่เราใช้บน PC อ่ะมาไว้บนเครื่องนี้เลยค่ะ ด้วย Huawei PC App Engine นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่หน้ากากมาครอบทุกคน แต่ว่าเป็นการทำออกมาค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากๆ เริ่มจากนี้แล้วกันนะคะ อุ้มกดเข้ามาตรงนี้ใช้อุ้มกด Open ปึ้ง มันจะเป็นการดึงเอาไฟล์ต่างๆนะคะ ที่อยู่บนเครื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Word Excel หรือว่า PowerPoint นะคะ มาแสดงผลแล้วเราก็กดเข้าไปใช้งานได้ เดี๋ยวเราไล่เนี่ยไปทีละอันเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวอุ้มเนี่ยจะเริ่มจากไฟล์ Word ว่า Word เราทำอะไรได้บ้าง งั้นเรามาเริ่มจาก Word กันเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นไฟล์งานเนี่ยที่อุ้มใช้งานจริงเนาะ ปกติก็จะมานั่งตรวจสคริปต์บนนี้ค่ะ หรือว่าบางทีเนี่ยที่ดูแล้วแบบว่า อุ๊ย อยากจะจัดหน้าใหม่นะคะ ปรับตัวหนังสือ ปรับตัวอักษรค่ะ เราก็สามารถเนี่ยมาทำตรงนี้ได้ นี่เห็นไหมหน้าตาทุกอย่างเหมือนกันเด๊ะเลย และเขาบอกว่ามันจะเหมือน PC หรือไม่เหมือน PC มันต้องคลิกขวาได้ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะคะ สมมติอุ้มจะทำแบบนี้นะ อุ้มลากไปปุ๊บ แล้วลองคลิกขวา คลิกได้นะจ๊ะ นี่ คลิกปึ้งแบบนี้นะคะ ก็จะมีเนี่ยเป็นเมนูย่อยเนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะคะ อุ้มขอเน้นตรงนี้ค่ะ ให้เป็นตัวหนานิดนึงละกัน โอเคแล้วเนาะ เลื่อนลงมาดูนิดนึง ขาดอะไรอ่ะ โอ้อยากให้มีเนี่ยเลขหน้านิดนึงนะคะเอาว่ามากดนะ insert ตรงนี้ มีทุกอย่างเนี่ยที่เหมือนบนคอมเลยนะคะ จะใส่เป็น table picture shape นะคะ หรือว่าจะเป็น text box ก็ได้ อันนี้เนี่ยอุ้มจะใส่ตัวที่เป็น page number ไปก่อนเนาะ เอาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อย โอเคแหละ ปึ้งนะ เรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่แค่ใส่ตัว page number ได้เท่านั้นค่ะ ยังทำอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายได้แบบนี้เลยนะอีกอย่างหนึ่งที่อุ้มชอบมากค่ะ ก็คือคุณสามารถจะกดนะปริ้นนี่กดปริ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ปริ้นเนี่ยหน้านะคะต่างๆเนี่ยที่อุ้มทำงานแบบนี้เลือกหน้าได้ว่าจะเอาหน้าไหนนะคะจะเอาเป็น black and white หรือว่านะคะจะเอากี่หน้าเอา copy เท่าไหร่เนี่ยก็มาเลือกได้จากตรงนี้ printer นะคะก็ทำการเชื่อมต่อเนี่ยกับปริ้นได้เลยอย่างอุ้มเนี่ยไอ้ท่าไปข้างล่างเนี่ยมันจะต่อเนี่ยค่ะปรินเตอร์นะคะที่บ้านอัตโนมัตินะคะอันนี้เป็นฟังก์ชันง่ายๆที่เราใช้งานเนี่ยบนตัวนี้นะคะสำหรับ Word ค่ะมาที่ PowerPoint กันต่อดีกว่านะคะ ปกติเราเปิดไฟล์ PowerPoint ในแท็บเล็ตนะ ส่วนใหญ่ก็จะ present ให้เจ้านายให้แบบว่าลูกค้าดูใช่ไหมคะ ซึ่งการ present ตัวนี้เนี่ยหมูหมูเลยนะ ก็กด present ได้ตามปกตินะคะ เลื่อนไปเลื่อนมาเปลี่ยนสไลด์ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันทำได้มากกว่านั้นทุกคน อย่างอันนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเลื่อนเนี่ยมันขึ้นไปด้านบนนิดนึงนะคะ อุ้มสามารถจะเอาเมาส์เนี่ยลากคลุมทั้งหมดแบบนี้นะลากคลุมทั้งหมดแบบนี้ และทำการเลื่อนได้อย่างอิสระเลยตรงยังถ้าตรงแล้วนะคะ ก็โอเคประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นความแตกต่างนะคะ ที่คุณจะไม่สามารถเอาเมาส์ลากบนเครื่องอื่นได้นะ อันนี้เนี่ยอุ้มลองมาเกือบทุกเครื่องแล้วนะคะ ยังไม่พอถ้าคุณต้องการใส่เนี่ยพวก transition ต่างๆนะคะ คุณก็มาเลือกได้ต้องการเปลี่ยน transition นะคะ เป็นยังไงแบบนี้หรือเปล่าหรือชอบแบบนี้ เปลี่ยน transition ได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ถ้านอกจากเรื่องของการเปลี่ยน transition ต่างๆ แล้ว คุณยังสามารถคลิกขวาเนี่ยที่สไลด์ต่างๆ เพื่อทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น delete slide hide slide add section หรือจะใส่เนี่ยโน้ตด้านล่างนะคะ จริงๆก็คือทุกอย่างเนี่ยทำงานได้เหมือนบนคอมเลย PowerPoint เป็นอะไรที่อุ้มใช้บนนี้บ่อยมากนะคะ คุณมาซ้อมนะ ซ้อมแล้วก็จับเวลาไปด้วยนะคะ พวกนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน มาถึง Excel กันบ้างนะคะ จริงๆเนี่ย Excel ก็เรียกว่าคุณสามารถเนี่ยที่จะเอาไฟล์ Excel เนี่ยที่คุณทำบนคอมพิวเตอร์ หรือว่าไปดาวน์โหลด template ต่างๆมานะคะ มาเปิดในนี้ได้นะ แล้วก็มา edit ต่อได้ค่ะ จะปรับเปลี่ยนตัวเลขอะไรพวกนี้ แต่วันนี้ค่ะสิ่งที่อุ้มอยากจะสาธิตนะคะอุ้มเนี่ยกำลังจะไปโคเปนเฮเกนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการแบบว่าอุ้ยเดี๋ยวจะต้องดูbudget นิดนึงว่าเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวอุ้มทำเนี่ยง่ายๆขึ้นมาให้ดูเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ใส่สูตรไว้ อุ้มก็แค่ทำการลากนะคะ เหมือนบนคอมเลย ปึ้งแบบนี้ สูตรเนี่ยก็จะถูก apply เนี่ยมาตามนะคะช่องต่างๆนะเรียบร้อยปุ๊บแบบนี้ ทีนี้ค่ะถ้าอุ้มอยากจะพอตกราฟนะคะ อุ้มลากตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็กดนะคะไปที่ insert ได้เลย แล้วเลือกนะคะมาที่ชาร์ตแบบนี้ ปึ้ง นี่มาแล้วเรียบร้อย จะเลือกเป็นลายนะคะ เป็น pie เป็น bar เป็น area นะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลย เราเอาง่ายๆแล้วกัน เราดูกันเองนะคะ เราก็เลือกเป็นแบบคอลัมน์ไว้แบบนี้ แล้วก็กดโอเคค่ะ ดึงกราฟมาได้ คือทุกอย่างมันง่ายมากนะ คุณสามารถใส่นะคะ พวก formula ต่างๆ ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างง่ายๆที่อุ้มทำให้ดูค่ะ ซึ่งจริง ถ้าใครเนี่ย advance มากกว่านี้นะคะ หรือว่าทำเนี่ยพวกไฟล์ต่างๆ มากกว่านี้ คุณทำได้นะคะ จนไปถึงอะไรอ่ะ มันจะมี pivot table นะคะ pivot chart พวกนี้ต้องใช้ไม่เป็นหรอก แต่ว่ามันสามารถทำในนี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้ Word Excel หรือ PowerPoint ก็จะสามารถใช้ได้แบบที่อุ้มสาธิตให้ดูแบบนี้ได้เลย นอกจากเรื่องของการทำงานเอกสารแล้วค่ะ สิ่งที่เราจะใช้มันมากๆเลยกับแท็บเล็ตก็คือการจดบันทึกใช่ไหมและตัวนี้เองให้ตัวนี้มาเลย นี่คือ Huawei M Pen Lite นะคะ มาพร้อมกับปากกาแบบนี้ เอาจริงแค่มีปากกาแถมมีคีย์บอร์ดแถมก็คือโคตรเจ๋งแล้วใช่ป่ะ และปากกาตัวนี้เขียนดีมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูนะคะ เราจะใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันชื่อว่า Huawei Note มีมาให้ในเครื่องเลย และมันมีรูปแบบในการทำงานเยอะแยะมากมายนะคะยกตัวอย่างเช่นนะผมจะเขียนอะไรใช่ไหมคะอุ้มก็วางมือไปบนหน้าจอแบบนี้ได้เลยอุ้มก็เขียนนะ สวัสดีเปลี่ยนสีปากกาได้นะจิ้มตรงนี้เปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปแบบของปากกาได้ และคุณยังสามารถที่จะอัดเสียงไปด้วยจ้านี่สมมุติอัดเสียงนะโอเคเดี๋ยวอุ้มจะไปที่นี่น่าจะวันที่6 June นะ6 June อะไรแบบนี้นะคะเราก็อัดเสียงไปเนาะแล้วก็สมมุติจะกลับมาฟังใช่ไหมสมมตินอนเลคเชอร์ใช่ไหมคะนั่งฟังเลคเชอร์คุณก็ดูได้ว่าอ๋อตรงนี้เราจดประมาณนี้ตรงนี้เราจดประมาณนี้นะคะหรือเราจะใส่เนี่ยรูปภาพเพิ่มเติมนะคะจะใส่นู่นนี่นั่นปรับ shape นะคะพวกนี้ทำได้จากตรงนี้เลยยังไม่พอคุณยังกดตรงนี้นะคะเพื่อที่จะปรับรูปแบบเนาะ Handwriting to text ได้นะคะมีการเคลียร์ทั้งเพจเลย delete page จากตรงนี้ export ออกมานะคะคุณ export มาเป็นไฟล์ต่างๆ image PDF นะคะหรือว่าจะเป็นตัว High Note เลยก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าสิ่งที่อยากจะมาสาธิตทุกคนดูเพิ่มเติมค่ะก็คือด้วยความที่มันเป็น level เนี่ย PC-Like ใช่ไหมคุณต้องทำอะไรที่ multitasking ได้วิธีการนะคะอุ้มเลื่อนนิ้วตรงนี้ขึ้นมาแล้วอุ้มโยกไปทางซ้ายปึ้งทางขวามือนะคะเช่นสมมติอุ้มกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับสต็อกโฮล์มนะอุ้มกดโคมเข้ามาค่ะกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะตรงนี้จะบอกเลยว่าตอนนี้ทำการ split screen อยู่แล้วอุ้มเลื่อนได้ว่าจะให้ข้างไหนใหญ่ข้างไหนเล็กยังไงนะคะนี่จิ้มตรงนี้ได้เลยปุ๊บจะสลับซ้ายขวาก็ได้หรือว่าจะ save นะคะหน้าจอนี้ไว้ก็ได้เสร็จปุ๊บอุ้มว่าอยากให้มันมีภาพของสต็อกโฮล์มมาหน่อยทำยังไงก็แค่เอาเนี่ยค่ะเอาปากกาจิ้มไว้อย่างนี้แล้วลากมาไว้แบบนี้ได้เลยเรียบร้อยนะตรงนี้นะคะอุ้มก็ขยายให้ใหญ่ขึ้นเฮ้ยใช้งานง่ายมากทุกคนและไม่ใช่แค่ภาพเท่านั้นนะคะสมมติอุ้มอยากได้ข้อความนี้ใช่ไหมคะอุ้มก็แค่ลากเนี่ยลากแบบนี้จะลากไปที่ Super Hub แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะลากนะคะมาใส่ที่ข้างนี้เลยก็ได้นี่ตรงนี้นะคะอุ้มจะลากครอบเนาะเราก็จะขยายนะคะให้มันยาวมาทางนี้ปึ้งแล้วก็ขยับมา เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นการทำงานง่ายๆเลยก็คือคุณหาข้อมูลเสร็จนะคะคุณก็ลากทุกอย่างมาใส่ไว้ในโน้ตของเราแล้วก็จดบันทึกเพิ่มเติมเนาะว่าจะไปไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่นะคะวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการทำงานไม่ว่าจะทำงานหรือว่าทำแผนเที่ยวนะคะที่ถือว่า work มากๆจริง ทีนี้ค่ะเรามาคุยเรื่องของการลงแอปพลิเคชันต่างๆดีกว่า อย่างที่คุณเห็นกันตอนนี้นะคะอุ้มสามารถลงแอปที่อุ้มชื่นชอบ จะเป็นเกมนะคะ หรือว่าจะเป็นแอปที่เกี่ยวกับ Google เราก็สามารถลงได้ ตัวนี้เนี่ยไม่มี GMS นะคะ หรือว่า Google Mobile Service ใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณสามารถจะลงแอป Google ได้อย่างที่อุ้มบอกไปนะคะ แอปหลายๆแอปค่ะ เราจะมาลงผ่านตัว App Gallery Huawei App Gallery นะคะ มันก็จะมีทั้งเกม มีทั้งโปรแกรมต่างๆนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมาลงตรงนี้ได้ หรือว่าคุณก็สามารถใช้วิธีเนี่ยผ่าน microG อะไรแบบนี้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมี Google Play Store ตรงนี้ได้นะคะ ดาวน์โหลดได้หมดเลย Netflix นะคะ จะเป็น YouTube นะคะ หรือว่าคุณจะเล่นเกม Racing Master และอุ้มให้ดูนี่นิดนึงค่ะ ใน Google App ต่างๆนะคะ คุณสามารถ sync นี่คุณ sync กับ Account คุณได้เลย แบบนี้ไม่ใช่ sync นะคะ แค่ตัว Google Account เท่านั้น สมมุติอุ้มเล่นเกมแล้วอุ้มเนี่ยผูกไว้นะคะกับตัว Account ที่เป็น Google คุณก็สามารถจะดึงเนี่ยข้อมูลมาได้เช่นเดียวกัน อย่างนี้เนี่ย Racing Master เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่บอกเลยว่าตัวนี้มัน sync กันไว้แล้วเรียบร้อยนี่ Account บัญชีปึ้ง เรียบร้อยนี่มันผูกบัญชีกับ Google ไว้เลยนะคะ ซึ่งพวกแบบ PUBG อะไรพวกนี้ค่ะ คุณก็สามารถที่จะ sync เนี่ยให้เล่นได้เช่นเดียวกัน Google Keep นะคะ จะบันทึกโน้ตนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะ หรือว่าถ้าใครนะคะจะใช้ Line Line ตอนนี้ค่ะ คุณสามารถใช้งานเนี่ยเป็น Sub Device ได้แล้วคือ Account เดียวกับบนมือถือของคุณ ไม่ต้องบ่นแล้วนะว่าตัวนี้ทำไม่ได้ ตอนนี้ทำได้แล้วนะจ๊ะ แล้วด้วยความที่มันมีพวกนี้นะคะ ผสมกับแอปพลิเคชันที่ทางหัวเว่ยเนี่ยเขาให้มาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้การใช้งานทั่วไปเนี่ย work มากๆเลย งั้นเดี๋ยวมาเล่นเกมนะคะ พร้อมกับเล่าการใช้งานดีกว่าว่าเป็นยังไงค่ะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 11.5 นิ้วนะคะ มีความสมมาตรทั้ง 4 ด้านเลย แล้วก็ตัวกล้องนะคะจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะทำให้คุณสามารถวิดีโอคอลเนี่ยได้สบายๆเนาะทีนี้อัตราส่วนนะคะ หน้าจอต่อตัวเครื่องจะอยู่ที่ 86%ค่ะ อัตราส่วนภาพจะเป็น 3:2 เผื่อใครใช้ในการตัดต่อ เมื่อกี้ลืมให้ดูไปว่า Canva นะคะ ใช้ดีด้วยเดี๋ยวเอามาให้ดูกันอีกที refresh rate ของหน้าจอนะคะจะอยู่ที่ 120 Hz ค่ะ แล้วก็ตัวขอบเขตสีนะคะ sRGB จะอยู่ที่ 100% ความสว่างเนี่ยจะอยู่ที่ 420 nit ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนจะกังวลว่า เอ๊ะ เวลามาเล่นเกมที่มันต้องใช้เนี่ย performance ค่อนข้างเยอะเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งนะคะ ที่ราคาไม่ถึงหมื่น แต่ว่าเล่น Racing Master มันมากๆ และสำหรับใครนะคะที่อาจจะเป็นสายแบบอ่านหนังสือเนาะ ตัวนี้เองค่ะก็ผ่านมาตรฐานนะ ได้รับการรับรองนะคะจาก TUV Rheinland ในเรื่องของ Low Blue Light นะ คุณสามารถที่จะเล่นได้โดยที่เรียกว่า save ดวงตาของคุณด้วยค่ะ แล้วก็ยังได้รับการรับรองนะคะจาก TUV Rheinland ในเรื่องของการสะท้อนแสงนะคะมันจะต่างกับตัวนู้นนิดนึง ตัวที่แล้วเนี่ยที่มันเป็น Paper Matte นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีสำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ชอบเนื้อที่เป็น Paper Matte นะคะ ตัวนี้คุณอาจจะรู้สึกสบายตามากกว่าแต่ว่าหลายคนก็อาจจะชอบ Paper Matte คุณเลือกได้เลยเนาะ เพราะว่าทางหัวเว่ยนะคะก็จัดมาให้ทั้งคู่ ทีนี้เนี่ยตัวลำโพงเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ มาพร้อมกับ High Strength 9.0 แล้วนะคะ เสียงดีแล้วก็เสียงดังมากๆ ลำโพงให้มา 4 ตัว อันนี้เป็นอะไรที่แบบว้าวมากนะ เราไม่ค่อยเห็นแท็บเล็ตนะคะ ราคาต่ำหมื่นที่ลำโพง 4 ตัว แล้วเดี๋ยวอยากจะแอบให้ฟังเสียงนิดนึงนะ ดูเสียงดิบดิ แม่เจ้า เสียงดีมาก นะ โอเค นอกจากเสียงมันจะดีแล้วนะคะ ก็ยังได้ในเรื่องของความลื่นไหลเนี่ยในการเล่นเกมต่างๆด้วย แล้วก็แบตก้อนใหญ่มากจริง นี่อุ้มเล่นมาหลายวันแล้ว ยังไม่หมดเลยนะ ก็คือคุณสามารถใช้งานได้ยาวๆนะคะ กับปริมาณแบตเท่านี้นะ เรียกว่าเพียงพอแน่นอนค่ะ
เมืองหลวงของประเทศเดนมาร์กครับ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวผมให้ดูคลิป YouTube นิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
แต่รู้ไหมครับว่าในช่วงต้นศตวรรษ
นี่
ในอันดับที่ 2 ของโลกรองจาก
โอเค
ว่ามีทางม้าลายชัดทุกอันนะครับ
อันนี้นะคะเราปรับได้ไปสุดนะคะปุ๊บ
ชัดแบบ ชัดไม่รู้จะชัดยังไง แล้วก็มีช่องตรงนี้เป็นแบบสัญลักษณ์จักรยานอะไรเงี้ยเขาก็จะ
2160p คมๆ แล้วเราก็ย่อลงมา
ไฮไลท์ของเมืองเนี่ยมันจะมีจุดที่ชื่อว่านีฮอนมันเป็นจุดที่มันแบบ
อย่างนี้อันนี้คือเต็มๆของเขานะคะถ้าเราขยายขึ้นมา
เป็นย่านขนส่งสินค้าอะไรเงี้ยคนก็จะชอบมาถ่ายรูปกันซึ่งถึงแล้วครับ
ก็จะเต็มหน้าจอแบบนี้ สวยงาม ทีนี้ให้ดู Canva กันนิดนึงนะคะ อันนี้มันก็ใช้บ่อยค่ะ พื้นที่ของหน้าจอเนี่ยใหญ่เพียงพอที่อุ้มจะเปิดพวกแบบว่างานดีไซน์มาไว้ข้างๆนะคะ หรือว่าจะเปิด Element ใส่ Text เนี่ย เราดูข้อมูลได้จากข้างๆตรงนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นสำหรับการใช้งาน และเหมือนที่อุ้มบอกไปค่ะ ด้วยความที่มันเป็นเครื่องที่สามารถลาก crop แบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็โยกย้ายนะคะ ข้อมูลเนี่ยที่อยู่บนไม่ว่าจะเป็นในสไลด์ของเราที่อยู่ใน Canva นะคะ หรือว่าในภาพเนาะ ตกแต่งภาพพวกนี้ทำได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆจริงและอย่างที่บอกไปตอนต้นค่ะว่านี่คือเซตเนี่ยที่เป็น PC-Like ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันมาพร้อมกับตัว Smart Keyboard นะคะ ก็จะทำให้การทำงานของมัน Perfect มากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นนะคะ อันนี้เนี่ยอุ้มทำการเชื่อมต่อกันด้วยบลูทูธเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเอามาติดไว้นะคะ ที่ตัวเครื่องตลอดเวลา คุณสามารถนะคะที่จะเอาเนี่ยด้านหลังตรงนี้นะคะ มันจะมีเป็นแบบขาตั้งใช่ป่ะ คุณตั้งไว้ไกลๆก็ได้นะ แล้วก็เอาบลูทูธตรงนี้นะคะ เอาไว้พิมพ์ตัวคีย์บอร์ดนะคะ ก็ไว้พิมพ์ หรือว่าจะมาชาร์จนะคะ ก็แค่เอามาติดกันไว้กับตัวเครื่องนะคะ ไว้กับตัวเคสแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อุ้มทำงานนะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดเวลา อุ้มว่ามันสะดวกกว่ากันเยอะเลย แล้วตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยคีย์บอร์ดภาษาไทยเนาะอย่างที่เห็นกัน ตรงนี้อุ้มสามารถพิมพ์ได้เลย เช่นบอกว่าหิวกันไหมแบบนี้นะ ก็เป็นการทำงานจริงๆของเรานะคะ ตัวคีย์บอร์ดนะ วาง position มาได้กำลังดีเลยเห็นไหมระยะห่างนะคะ แต่ละคีย์เนี่ยก็กำลังถือว่าสบายๆพิมพ์เนี่ย feeling นะคะ เหมือนคีย์บอร์ดอันใหญ่ๆ แล้วก็มันแข็งเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่นุ่มนะคะ มันก็จะช่วยทำให้เวลาเรากดเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้น คีย์ไทยคีย์อังกฤษนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีคีย์ลัดต่างๆนะคะ ที่คุณสามารถใช้ฟังก์ชันเนี่ยเพื่อใช้งานได้นะ พวกนี้สามารถใช้งานได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะดีไซน์นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคีย์บอร์ดหรือว่าตัวปากกา เอาจริง อุ้มว่ามันเกินราคาไปมากๆจริงงั้นมาสรุปราคานิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับ HUAWEI MatePad 11.5 นิ้ว Standard Edition ค่ะ ตัวนี้มากับราคา 9,990 บาทค่ะ มาพร้อมกับ RAM 6 GB ความจุ 128 GB นะคะ ช่วง Early Bird ค่ะ จะมี voucher ให้ 500 บาท แล้วก็รับฟรีนะคะ Huawei Smart Keyboard มูลค่า 4,990 บาท Huawei M Pen Lite นะคะ มูลค่า 9,990 บาท พร้อมกับการใช้งานนะคะ WPSOffice ที่เป็น PC Level และ Huawei Note นั่นเอง แล้วอะไรคือการที่ของแถมเกือบ 7,000 เครื่อง 9,990 บาท ของแถมเกือบ 7,000 และ เอาเป็นว่าใครที่กำลังเล็งนะคะแท็บเล็ตนะที่เหมาะสำหรับการทำงานมีความใกล้เลเวลที่เป็น PC-Like นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธคีย์บอร์ดหรือว่าบลูทูธเมาส์นะคะ อันอื่นๆได้ หรือว่าคุณเนี่ยจะใช้นะคะ อุปกรณ์ที่ให้มาด้วยเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะตัว M Pen Lite หรือว่า Smart Keyboard นี้ก็ถือว่า work มากๆ คุ้มราคามากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังเล็งอยู่นะคะ ก็รีบไปจับจองกัน วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ